กับ All New Isuzu Mu X ที่ Isuzu โคโยฮะมอเตอร์สำนักงานใหญ่ ถนนมิตรภาพ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โทร ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง
คิดว่ากล้าไหมแบบนี้ กล้ากินไหม
ลดแลกแจกแถม
โลด
กินเรือบ่
รับผลิตออกแบบและตกแต่งชุดห้องนอนห้องครัวสำนักงานงานราชการ
ได้เล่นสงกรานต์ม่วนๆ
ประตูน้ำแดนลูกทุ่งโดยศูนย์ค้าส่งประตูน้ำขอนแก่น
เห็นแต่แซ่บเนาะ
มีผักตัวไหนม่วนใจเบิดอ่ะ กวดหาในอีเสก
อย่าลืมเด้อ
อืม เมียมียาอยู่ เมียพกยามานำ <coughs> เมียรู้ว่าผัวแสบท้อง อุ้ยดอกมันน่ะ ผักกันจ่องนั่นน่ะ นี่คือผักกันจ่องนะเขาเอิ้นผักกันจ่อง ตอนไปน้อยๆอยู่น้ำทองนาหลายๆ ทุกมื้อนี่บ่มีหรอก มีบ่ บ่ได้ไปนาจักเทื่อ เฮ้ยแสบดากบักพริกบ่ต้องขึ้นมานำ
เบิดหรือยัง
น้ำก่อนกินน้ำก่อน